ดิแก้ว
หืม
อาทิตย์หน้าเราอยู่หลายวันนี่ใช่ปะ
ใช่พี่ใช่มีอะไรเหรอ
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวปะ
เออโหพี่หนิง นี่กำลังเบื่อเลยไปทะเลไหมพี่
เลยเหรอ
เออ
ดีนะ ไม่ได้ไปนานแล้วอะไปไหนดีอะ
อืมไฮโซอย่างเรา
ไฮโซเดี๋ยวนะ
มาลดีฟไหม
มาลดีฟ เอาในประเทศก็พอไหม
โห ในประเทศเหรอ
เออในประเทศเถอะ
ในประเทศเราก็เหมาเหมาแถวอ่าวไทยนี่แล้วกัน
ได้ได้ยังไปไม่ครบนะ
เอาเป็นที่นี่เลยพี่เด็ด
จ้า
เกาะเต่าสุราษฎร์ธานี
เกาะเต่า
อืม
เอ้ย พี่เหมือนได้ดูข่าวแบบไม่ค่อยโอป่ะน่ากลัวนะ
อุ้ยน่ากงน่ากลัวอะไรพี่หนิงถ้ากลัวก็ไม่ต้องไปเที่ยวไหนหรอกนี่เดี๋ยวหนูจะพาไปรับประกันว่าทริปนี้ฟินสุดๆปลอดภัยด้วย
อ่า โอเคโอเค อ่าอ่าเชื่อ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 อ่ะ
งั้นไปเลยพี่ปะ
เอ้ย เก็บกระเป๋าก่อนปะ
ไม่ต้องเก็บแล้ว
เอาเหรอไปเลยเหรอ
ไป อืมไปสิ
เอาเดี๋ยวอ่ะไปด้วยอ่ะโอเคไปก็ไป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 
ไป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 
ในอดีตบริเวณชายหาดของเกาะเต่าเป็นแหล่งวางไข่ของเต่าจำนวนมาก ภายหลังมีผู้คนเข้ามาอยู่อาศัยบนเกาะ และค้นพบแนวปะการังอันสวยงามรอบเกาะ จึงพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ถือว่าเป็นแหล่งดำน้ำซึ่งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติได้ความสนใจมากที่สุดแห่งหนึ่ง เกาะเต่าอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี ประกอบด้วยเกาะที่สำคัญ2แห่งคือ เกาะเต่าและเกาะนางยวน โดยอยู่ห่างจากท่าเรือบ้านดอนจังหวัดสุราษฎร์ธานีประมาณ 120 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 4 ชั่วโมงค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่เกาะเต่าอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ กับรายการ amphoe The Journey
at อำเภอ The Journey ค่ะรายการที่จะรวมหลากหลายเรื่องราวนะคะทั่วทั้งประเทศไทย
ค่ะ
878 อำเภอ
ถูกต้อง
เราเดินทางไปพร้อมๆกันกับพวกเราเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะทีนี้จะมีอะไรพิเศษพิเศษรอคุณผู้ชมกันอยู่เราไปดูกันเลยค่ะไป
เดี๋ยวค่ะ ก่อนไปค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง หิวค่ะพี่หนิง
นี่เพิ่งมาถึงก็จะกินเลยเหรอ
มาถึงก็หิวเลยค่ะ ก็ลงเครื่องมาก็หิวแล้วอ่ะ
ก็ไหนว่าจะพาพี่เที่ยวไง
ก็ก่อนจะไปเที่ยวก็หาของกินก่อนไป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 
กิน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 โอเคโอเค
เนี่ยเอางี้ในฐานะ
ฐานะ
อ๋อฐานะที่พี่มาเที่ยวกับน้องวันนี้
จ้ะ ค่ะ
หนูจะเป็นเจ้ามือเลี้ยงพี่เอง
พี่ก็ไม่ปฏิเสธนะ
สบายมากพี่
โอเค
เรื่องนี้จิ๊บจิ๊บ
จัดไปได้มือน้าพี่จ่าย
เดี๋ยวนะ อย่าดม
สั่งอีกได้ไหมเนี่ยมะพร้าวอร่อยมาก
เดี๋ยว ก่อนสั่งพี่หนิง
อะไรคะ
คงจะเลี้ยงพี่หนิงไม่ได้แหละ
เพราะ
กระเป๋าตังค์หายอ่ะ
เอ้า หายตอนไหนอะ
นั่นน่ะด
เฮ้ยนี่เพิ่งมาถึงิเองหายตอนไหนอะ
เนี่ยหล่นก็ไม่มีอ่ะ
เอาแล้วขากลับจะกลับยังไงอะเราต้องใช้บัตรประชาชนนะ
เออจริงด้วยแล้วอย่างนี้ทำไงอ่ะแล้วบนเกาะอย่างเงี้ยมันจะ
เอาเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวจะหา
เฮ้ยใจเย็นได้ไงพี่บนเกาะอย่างเงี้ยมันจะหาที่ทำบัตรได้ยังไง
ทำไงดีวะ ทำไงดีอะเดี๋ยวนะ
หูยเกาะก็มีแค่เนี้ยอำเภอมีหรือเปล่าก็ไม่รู้
เดี๋ยว ใจเย็
ดูดิมันหายอ่ะ
น ใจเย็นใจเย็น
เร็วๆได้ไหม
โอเครู้ละ
มีเหรอ
ที่นี่เขามี ที่นี่เขามีที่ทำบัตรประชาชนที่อำเภอ
อำเภอเลยเหรอพี่
เกาะพะงันใช่ส่วนหน้าไปที่ว่าการกันเลยดีกว่า
อำเภอส่วนหน้าหนูไม่เคยได้ยินชื่อเลยอ่ะมีอำเภอส่วนหน้าอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ มีสิคะมีที่นี่แล้วค่ะเดี๋ยวจะพาไปโอเคปะไป
เดี๋ยวค่ะก่อนไป
ค่ะ เดี๋ยวไปสั่งมะพร้าวอีกลูกใช่ไหม
ไม่พี่หนิงจ่ายตังค์ด้วยนะ
ฮะ
ไม่มีไง
เอาเนี่ยได้แน่นอนไม่มีปัญหาไปสั่งมะพร้าวก่อนไป
โอเคเอามะพร้าวไปด้วยเลยเหรอ
เอาไปดิ
เอาไปด้วยก็ได้
ยังไม่หมดเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดีว่าทำบัตรประชาชนหายอะค่ะจะมาติดต่อขอทำบัตรประชาชน
ครับผมเชิญติดต่อที่เคาน์เตอร์ได้เลย
นี่ค่ะได้แล้วค่ะบัตรประชาชนใหม่ค่ะ
อือฮึ
สะดวกรวดเร็วมากเลยเนาะ
ที่นี่สะดวกรวดเร็วมากเลยค่ะแต่ว่าก็ยังสงสัยอยู่ค่ะว่าทำไมที่นี่ถึงได้ชื่อว่าที่ว่าการอำเภอเกาะพะงันส่วนหน้าคะ
ค่ะ
อ๋อครับผมขออนุญาตอธิบายที่มาที่ไปนิดนึง
ค่ะ
เนื่องจากว่าตำบลเกาะเต่าเราอยู่ห่างไกลจากอำเภอเกาะพะงันนะครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่ไม่ต้องเดินทางไปถึงอำเภอเราก็มาเปิดให้บริการที่นี่นะครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยคะประชาชนที่มาใช้บริการค่ะส่วนใหญ่เป็นบริการเรื่องไหนบ้างคะของอำเภอ
ก็ การให้บริการเนี่ยเรามีทั้งงานบัตรงานทะเบียนใช่ไหม
ค่ะ
โดยปกติเนี่ยคือช่วงที่พีคสุดๆเนี่ยที่มีผู้มาใช้บริการเยอะที่สุดเนี่ย
ค่ะ
ก็คือจะเป็นในเรื่องของงานบัตร
งานบัตร
งานแจ้งย้าย
อืม
ปลายทางอะไรพวกนี้ก็คือโดยเฉลี่ยเนี่ยเยอะสุดเนี่ยก็คือวันหนึ่ง20-30
ค่ะ
รายได้ครับผม
โอ้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับก็นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยก็คืออย่างบางทีเนี่ยก็คือเราก็ยังสามารถ ให้การรับรองทะเบียนบุคคลได้ด้วยอย่างบางทีเนี่ยพอเอกสารหาย
อืม ค่ะ
เมื่อก่อนต้องไปที่ สถานีตำรวจใช่ไหมก็คือมาที่นี่ก็คือ one stop service บัตรหายไม่ต้องไปที่นู่นก็คือมาที่อำเภอได้เลยแล้วก็ให้บริการได้นี่คือ เราอำนวยความสะดวกได้เยอะพอสมควรนะครับจำนวนผู้มาใช้บริการก็ เยอะครับในช่วงหน้า high season ครับก็มี
ก็เรียกได้ว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับคนในพื้นที่ได้อย่างดีเยี่ยมเลย
ครับผมถูกต้องครับ
ลงถึงพื้นที่ทีเดียวค่ะแล้วนอกจากนี้เรามีภารกิจอื่นอีกไหมคะของฝ่ายปกครอง
อืม
อ๋อภารกิจนอกเหนือจากงานในออฟฟิศแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราก็มีงานนอกออฟฟิศด้วย
ค่ะ
อย่างเช่นในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินงานในเรื่องของความมั่นคงในหน้าที่ของฝ่ายปกครองนะครับยกตัวอย่างอย่างวันนี้ก็คือก็จะมีภารกิจในเรื่องของการ ตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับทั้งเป็นในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว
ค่ะ
การตรวจดูแลสิ่งผิดกฎหมายอะไรพวกนี้ฮะเดี๋ยวก็คือเย็นนี้ก็คือ
เย็นนี้
ก็ครับผมเย็นนี้เลยก็จะมีทีมงานก็คือของผมเนี่ยคือเราจะนัดกันอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งเพียงแต่ว่าคือจะสลับวันแค่นั้นเองครับผม
โอ้ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพวกหนูสองคนตามไปดูด้วยได้ไหมคะภารกิจน่าสนใจเลย
โอ้ยินดีเลยครับยินดีครับ
โอ้
ค่ะ
ยินดี
งั้นดีเลยค่ะเราจะได้ไปดูการทำงานในพื้นที่จริงๆเนาะ
ครับ
ของนักปกครองจริงๆด้วยว่าเขาทำงานกันยังไงบ้างในพื้นที่
ใช่
ครับผมยินดีครับ
เดี๋ยวยังไงรบกวนพี่พาไปเลย
โอเคค่ะ
ไปเลยไหม
ไปเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
เชิญครับเชิญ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 
ไปค่ะเชิญค่ะ
Checking yeah for sure your back. วันนี้นะครับก็เราได้มีภารกิจอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราจะต้อง ตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับโดยภารกิจของเราเนี่ยหลักๆก็คือ 1. อำนวยความสะดวก ความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวนะครับ รวมถึงประชาชนในพื้นที่นะครับการปฏิบัติงานเหมือนทุกครั้งนะครับกระทำด้วยความ สุภาพเรียบร้อยนะครับ การทำงานจะต้องมีความปลอดภัยนะครับ ทุกคนจะต้อง cover กันซึ่งกันและกันดูแลซึ่งกันและกันนะครับผลประโยชน์ที่ได้มาก็คือสำหรับ คนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวนะครับ สวัสดีครับ Checking. Yeah, for sure your back please.
Yeah, no problem. I have nothing in here.
Mm-hmm.
My phone, cigarettes, lighter.
Yeah. How about your work?
Pardon?
SNORKELLING?
DIVing.
Oh, diving, okay.
DIVing, yeah. And here, just a book.
Okay, thank you, sir. Open the seat, please.
Yeah, no problem. There you go.
Thank you, sir.
ตั้งด่านตรวจค้นก็ ส่วนมากจะเน้นไปเป้าหมายที่ว่า อาวุธนะครับอาวุธสิ่งผิดกฎหมายเช่นยาเสพติดนะครับแล้วก็ แรงงานต่างด้าวเนี่ยถ้าเกิดว่า ตักเตือนแล้วก็ให้ความรู้รายละเอียดให้ ดำเนินการ ทำบัตรให้ถูกต้องแล้วก็ รถเมล์รถโดยสารที่ไม่มีใบขับขี่ก็ต้อง ให้ดำเนินการให้เรียบร้อยครับแล้วก็หมวกกันน็อก กรณีตั้งด่านจุดตรวจเนี่ยหมวกกันน็อกจะเน้นด้วยนะครับผม
แล้วนอกจากตั้งด่านตรงนี้แล้วอะค่ะยังมีภารกิจอื่นอีกไหมคะ
อ๋อยังมีครับในอำนาจของฝ่ายปกครองเนี่ยเรามีเยอะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเนี่ยอย่างวันเนี้ยพอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอได้แจ้งทีมงานแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีภารกิจต่อเนื่องนะครับก็คือในเรื่องของการตรวจสถานบริการนะครับ
อ๋อ
ในพื้นที่ของเราเนี่ยมันมีสถานบริการเนี่ย ประมาณสัก7-8 แห่งนะครับแต่ว่าในเรื่องของสถานบริการเราก็ ประมาณว่านักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่เยอะเราหนึ่งเราไปตรวจดูความปลอดภัยของเขานะครับ
อ๋อค่ะ
สองก็โดยเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายที่อาจจะมาในสถานบริการนั้นนะครับผมรวมถึง
ค่ะ
เรื่องของการค้ามนุษย์อะไรพวกนี้ด้วยเราก็พยายามตรวจทุกเรื่องในหน้าที่ของฝ่ายปกครองครับผม
ก็เรียกได้ว่า ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างบนพื้นที่นี้อย่างเข้มแข็งทีเดียวนะคะอืม
ครับ ใช่ครับใช่
ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวหนูตามพี่ไปตรวจสถานบริการอีกด้วยละกัน
อ่า
ก็เดี๋ยวตามกันไปเลย
โอ
ค่ะ
นะครับโอเคเนาะ
เคค่ะ โอเคค่ะ
ครับผมครับครับ
แต่ว่าภารกิจตรงนี้ให้เสร็จก่อนดีกว่า
อ่าได้
อ่ะโอเคงั้นหนูไม่กวนแล้วค่ะเดี๋ยวยืนดูค่ะ
ครับผม ได้ครับได้ครับผมครับครับผมขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับนะครับ
ค่ะ
โน่นโน่นโน่นเครื่องแบบคุ้นๆพี่
ไฟมันไหม้ห้องนี้เราจะทำยังไง
คือลงไปสดชื่นไหมพี่หนิงอากาศวันนี้
มาก
เนี่ยเห็นไหมถ้าอยู่กรุงเทพไม่ได้มาเที่ยวอย่างเงี้ยก็ไม่รู้หรอกว่าที่นี่มันฟินแค่ไหนบอกแล้วว่าปลอดภัยและฟินเฟอร์
ปลอดภัยมาก นี่ถ้าไม่ได้พี่ๆฝ่ายปกครองเมื่อวานมาช่วยยืนยันนะโอ้โหเราจะไม่ได้ เที่ยวแบบสบายใจอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะแต่พูดถึงหน้าที่แล้วก็ภารกิจของฝ่ายปกครองที่นี่นี่ก็เยอะเหมือนกันนะพี่
นะ
ทั้งตรวจตั้งจุดตรวจ
ตั้งแต่เช้าเลยนะจนถึงดึกดื่นแล้ววันนี้เราจะไปไหนกันต่ออะ
วันเมื่อวานเราก็จัดเต็มไปแล้วอะพี่วันนี้เราแบบ
ชิวๆได้ไหม
เอาแบบผ่อนคลายแล้วกัน
ได้
เดี๋ยวจัดแบบทริปดำน้ำ
ผ่อนคลาย <laughs> โอเคผ่อนคลาย
เอ้ยพี่หนิงเดี๋ยวก่อน
ฮะ อะไร
นู่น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 
Bye bye. Happy.
เครื่องแบบคุ้นๆพี่น่าจะเป็นทีมเดียวกับพี่ประหลัดเมื่อวานแน่เลยอ่ะ
อ่า เป็นไปได้
เราไปทักทายพี่เขากันไหม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
ผมเกิดไกรสงธานีในอำเภอเกาะพะงันครับวันนี้พวกเรามาทำอะไรกันเนี่ย
อุ๊ยนายอำเภอเลย
โอ้เป็นโอกาสดี
แล้ว ทำไม วันนี้มาลงพื้นที่กันเต็มเลยคะเนี่ย
มากัน ชุดเลย
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยของเราเป็นช่วงหน้าไฮครับหมายความฝรั่งนักท่องเที่ยวนี่จะเยอะมากฉะนั้นเราก็ต้องมองถึงด้านความสะอาดในเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและก็เป็นการมาทักทายนักท่องเที่ยวด้วย
ค่ะ ค่ะ
เป็นข้าการนี่เขาไม่ตกใจนะที่เราแต่งชุดแบบนี้เพราะว่าเขาจะเห็นจนชินเพราะว่าเราต้องทำหน้าที่ตรงนั้นโดยเฉพาะความสะอาดที่เราเห็นด้านหาดทั้งหมดเนี่ยนี้เราจะให้โรงแรมเนี่ยช่วยดูแล
อ๋
ในส่วนเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเราก็จะต้องมีหลายๆด้านมีหลายด้านวันนี้เราเดินมาทักนักท่องเที่ยวมาสอบถามว่าเขามาจากไหนบ้างเขาประทับใจในเรื่องอะไร
แล้วตอนนี้นักท่องเที่ยวนี่มากันเยอะไหมคะ
ช่วงนี้เยอะมากดูจากเรือในท่าเรือนี่ที่เราไปดูในช่วงเช้าเนี่ยนักท่องเที่ยวในช่วงนี้มาจากฝั่งยุโรปนี่เยอะมากทีเดียวครับเป็นฝรั่งเมื่อกี้ผมได้ทักไป2คณะนี่ก็มาจากของเยอรมันและฝรั่งเศสครับ
แล้วถ้านักท่องเที่ยวเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีการดูแลแล้วก็ควบคุมที่พักให้นักท่องเที่ยวยังไงอะคะ
ที่พักของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามีห้องอยู่ประมาณเกือบนับหมื่นนะ นับหมื่นเพราะเนื่องจากว่าเราเนี่ยเพราะว่าเราเองเนี่ยเป็นเกาะที่มีชื่อเสียงในเรื่องดำน้ำตอนนี้น่าจะติดอันดับ2ของโลกด้วยพี่ก็มาตรวจโรงแรมเกือบทุกโรงแรมฮะเราต้องตรวจแล้วเดี๋ยวไปดูว่าโรงแรมเนี่ยมันพร้อมที่จะให้บริการไหมมีความปลอดภัยไหมได้ลงทะเบียนผู้พักไหมโดยเฉพาะตอนนี้เรื่องทะเบียนผู้พักเนี่ยนะเขาเรียกร3กับร4เนี่ยเป็นเรื่องที่เราย้ำให้ลง ทุกสถานบริการทุกโรงแรมนะทุกไม่ว่าจะเป็นโฮสเทลไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ให้บริการเป็นหลังเป็นบ้านเช่าก็ต้องลงให้หมดไม่นั้นเราจะหานักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่เกาะเราเนี่ยไม่เจอ ไม่รู้อยู่ที่ไหนยังต้องลงอันนี้เดี๋ยวไปดูแล้วไปดูว่ามันปลอดภัยไหมเดี๋ยวอยากจะเชิญไปดูด้วย
งั้นดีเลยค่ะ
งั้นวันนี้ก็จะขอรบกวนติดตามภารกิจของฝ่ายปกครองอีกสักวันหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเชิญด้วยกันไปดูโรงแรม
ค่ะ
ไปค่ะ
ครับครับ นอกจากดูสระน้ำแล้วเมื่อกี้เราขอดูทะเบียนผู้พักด้วยว่าได้ลงไว้หรือเปล่า
อ๋อได้ค่ะ ของเราก็จะมีแบบฟอร์มให้ลูกค้า ลงทะเบียน
อันนี้ให้ลงทะเบียน
ค่ะ
มาจากไหน
ใช่ค่ะ
มีอาชีพด้วยเหรอลงอาชีพด้วย
ลงด้วยค่ะลงรายละเอียดเรื่องนี้ด้วย
แล้วลงทุกคนหรือเปล่าที่มาพัก
สมมุติถ้าเข้ามาเป็นกรุ๊ปเนี่ยเราก็จะให้ตัวแทนคนหนึงมาลงทะเบียนแต่ว่าเราจะถ่ายสำเนาพาสปอร์ตไว้ให้ครบหมดทุกคนค่ะ
ตอนนี้นี่แบบนี้มาเป็นกลุ่ม
ค่ะเนี่ยอย่างนี้
3-4 คนเนี่ย
มาเป็นกรุ๊ปใหญ่ ค่ะ
แต่เดี๋ยวจะขอดูในเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวด้วยหมายความว่าเส้นทางหนีไฟมีไหมแล้วดูความสะอาดของห้องด้วยแล้วก็จะขอดูพวกอุปกรณ์ดับเพลิงแบบนี้
อ๋อได้ค่ะ
ถ้าเกิดมันมีไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ยมีหรือเปล่าเดี๋ยวติดจุดไหนเดี๋ยวจะขอไปดูด้วย
ได้
เมื่อกี้เนี่ยเราขึ้นมาจากทางด้านนี้นะเกิดไฟมันไหม้ห้องนี้เราจะทำยังไง
คือลงได้สองทางคือทางนี้แล้วก็มีทางลงทาง
เอาทางนี้ลงด้วยเพราะว่าเนื่องจากว่าโรงแรมของเราเนี่ยมีแค่2ชั้น
ใช่ค่ะ
ก็ไม่มีทางบันไดหนีไฟ
ใช่
ก็ใช้วิธีทางแยก
ค่ะมีสองทางให้ลง
ลงได้หลายทาง จากโน้นก็สามารถที่จะ
ได้ทางนี้แล้วก็
โอเค
วันนี้เราก็ได้เดินดูโรงแรมนะคะแล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆโรงแรมบริหารจัดการได้ดีมากๆเลยนะคะท่านแล้วก็ทีเนี้ยค่ะช่วงนี้มันเป็นช่วง high season หนูก็สงสัยอะค่ะเรื่องของขยะเรื่องของสิ่งแวดล้อมเราดูแลยังไงคะ
คือนักท่องเที่ยวนี่มาเที่ยวในหัวใจก็คือความปลอดภัย
ค่ะ
มาตรการรักษาความปลอดภัยของเราเนี่ยเราก็มีสถานีตำรวจมาตั้งอยู่ที่นี้
ค่ะ
มีอัตรากำลังตอนนี้45นายโดยเฉพาะเรามีทีมของอส ทีมอส20กว่าคนอสจริงๆเรามีอัตรากำลังเนี่ยก็ไม่มากนักแต่เรามีหลักป้องกันเรามาอยู่ที่นี้อำเภอส่วนหน้าคนเรามีทีมชุดประดาน้ำมีทีมกู้ภัยของเราเนี่ย นับร้อยชีวิตครับมีทีมกู้ภัยสำหรับดำน้ำอย่างเดียว30ซึ่งไม่มีที่ไหนในประเทศไทยที่มีมากเท่าเราขณะเดียวกันเราก็ระดมส่วนหนึ่งมาจากเกาะพะงันด้วยเพราะมีทีมดำน้ำมีจุดดำน้ำด้วยเพราะที่นี้นี่ต้องยอมรับว่าเป็นจุดดำน้ำที่สวยที่สุดของโลกก็ว่าได้นะครับตอนนี้สวยสุดๆฉันจะมีนักท่องเที่ยวมา จบโรงเรียนสอนดำน้ำที่นี้ไปแล้ว 5-6 แสนคน
ค่ะ
ส่วนปัญหาขยะเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่เลยใช้วิธีการขนออกนี่ประมาณสัก 45,000 ตัน ส่วนขยะใหม่เราก็ใช้วิธีเผานั้นไม่มีปัญหา ส่วนปัญหาเรื่องน้ำเนี่ย ปกติที่นี้เนี่ยเขาใช้น้ำใต้ดินตอนนี้เราสั่งระงับเนื่องจากว่าขุดมากๆนี่อันตรายมาก
ค่ะ
เจาะลงไปถึง300 เมตรนะฉะนั้นที่นี้พี่น้องประชาชนเนี่ยจะซื้อน้ำแพงมากครับ โดยขนมาขายเนี่ยคิวหนึ่ง200 กว่าบาท ถึง 400-500 มันแพงสุดๆตรงนี้แต่ในอนาคตเนี่ยผมกำลังให้อาจารย์ทางมหาลัยเกษตรช่วยศึกษานะครับว่าเราจะดึงน้ำเนี่ยจากเกาะพะงันได้ไหมเพราะที่เกาะพะงันเราได้เขื่อนมา1ตัวเขื่อนธารประเวศก็ได้ก่อสร้างในปี61ก็น่าจะดึงมาจากนั้นได้หรือไม่ก็จะดึงมาจากชัยยามัน100 กว่ากิโลเพราะดูจากบริษัทอีทวอเตอร์เนี่ยมันดึงน้ำจากแม่น้ำบางปะกงผมไปดูมานะ สู่ฝั่งตะวันออกเนี่ยมันระยะ 200-300 กิโลนะยังทำได้ฉะนั้นตรงนี้ไม่น่าจะยากเกินไปโดยเฉพาะไฟฟ้าผมเคยไปนำเสนอในที่กระทรวงนะครับปรากฏว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยรวมทั้งรัฐบาลด้วยท่านก็ให้งบลงทุนมานะ
ค่ะ
1,700 กว่าล้าน ตอนนี้ผมเองในฐานะนายอำเภอเนี่ยเป็นประธานกำกับดูแลสิ่งแวดล้อมระดับพื้นที่ของเกาะเต่าและของเกาะพะงันก็ได้ลงมติแล้วเห็นชอบในการที่จะ ดึงไฟฟ้ามาจากขนอมครับ
ค่ะ
เพราะที่นี้ไฟฟ้าเนี่ยอย่างผู้ประกอบการถ้ามีห้องสัก200เนี่ยค่าไฟเดือน2 ล้านค่าไฟนะมหาศาลครับ แต่เนื่องจากนักท่องเที่ยวมีจำนวนมากปีหนึ่งประมาณ6 ถึง 8 แสนคนเนี่ยทำให้รายได้ก็อยู่ในจุดที่ว่า
ค่ะ
ดีมาก
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ในการบริโภคเนี่ยเราก็ต้องรักษาสิ่งแวดล้อมเอาไว้แก้ปัญหาสาธารณูปโภคให้ได้เพราะฝรั่งมาเที่ยวแล้วนอกจากปลอดภัยแล้วเนี่ย ก็ต้องได้รับความสะดวกสบายด้วย
ค่ะ
ตรงนี้เป็นหัวใจฉะนั้นน้ำก็จะหาทางอีกทางหนึ่งแต่ส่วนไฟเนี่ยก็น่าจะแก้ปัญหาได้ในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยนอกจากมีนี้แล้วเรามีกล้องตอนนี้เราได้รับกล้องจากททท.บ้างจากกลุ่มจังหวัดบ้างสามารถออนไลน์ดูได้ที่จังหวัดเลยนะครับกล้องเนี่ย เกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าและหมู่เกาะอ่างทองเป็นกลุ่ม การท่องเที่ยวของหมู่เกาะทะเลใต้ที่นี้เราก็จะไม่อนุญาตให้ทำน้ำทะเลเป็นน้ำจืดครับท่าน หลายประเทศมันทำได้แต่ว่าเราทำไม่ได้เพราะเราไม่แน่ใจว่าความเค็มที่มันเป็นอยู่เนี่ยที่ทำให้ปลาคารัมมันสวยเนี่ยและมีปลาเยอะๆเนี่ยมันพอมีความเค็มถ่วงเฉพาะอยู่ตรงเนี้ย คราวนี้ทะเลมันก็เหมือนเดดล็อกด้วยเหมือนกันบางทีมันไหลไปแล้วมันอาจจะกลับมาที่เดิมฉะนั้นน้ำทะเลเนี่ยเมื่อเราดึงมา1 ล้านลิตร
ค่ะ
เพื่อจะทำเป็นน้ำจืดเนี่ยมันจะได้น้ำจืดอยู่ที่400,000อีก600,000นี่เป็นน้ำเค็มจัดถอยลงไปนี่อาจจะตายหมดเลยก็ได้ฉะนั้นตรงนี้เราไม่อนุญาต
ก็คืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติในท้องทะเลด้วยถ้าเราทำ
ค่ะ
ใช่ครับเพราะต้องรักษาไว้เรามีโครงการจริงๆเนี่ย
วิธีนั้น
จุดดำน้ำนี่อย่างนี้ดังดำน้ำที่เขาเรียกดำสกูบ้าดังโดยแท้งเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้จุดดำน้ำที่สวยสุดๆของเรานี่เขาเรียกกองหินชุมพรครับและกองหินใบมันยังมีน้อยไปจริงๆแล้วผมจะเปิดอควาเรียมใต้น้ำนะครับกำลังศึกษาอยู่ให้ทางอาจารย์ทางมอเนี่ยช่วยอยู่ว่ามันทำได้ไหมเพราะจากนี้ห่างไป
โอ้โห จะรอ
จากพื้นดินเนี่ยไปประมาณ3 กิโลเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ทำประมงไม่ได้อยู่แล้ว
โอ้นี่ถ้า
และไม่หยุดเดินเรือฉะนั้นเป็นอควาเรียมเปิดซึ่งไม่เหมือนกับประเทศอิสราเอลสร้างภูเขาในทะเลอย่างเงี้ยมันต้องมีความฝันมันต้องเพิ่มผลผลิตให้ทางการท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะเราก็จะเห็นโลกใต้น้ำในการที่เราเดินลงไป ค่ะ
ใช่
อยากจะให้ท่านนายอำเภอ ส่งความมั่นใจไปถึงคนที่อยากจะเข้ามาเที่ยวเยี่ยมชมเกาะเต่าสักนิดหนึ่งค่ะ
ก็นักท่องเที่ยวทั้งหลายนี่มั่นใจได้นะครับไม่ว่าชาวไทยและต่างประเทศนะครับก็เรียนเชิญนะครับ Welcome to เกาะเต่า Thailand นะครับมั่นใจได้ว่ามีความปลอดภัยแน่นอนนะครับและ สวยสุดๆถ้าท่านไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ยังไม่เคยเที่ยวที่เกาะเต่านี่ถือว่าเที่ยวไม่ถึงนะครับ
ก็เรียกได้ว่าทั้ง2วันนี้เราก็เต็มอิ่มกันมากทีเดียวนะคะกับภารกิจของฝ่ายปกครองแล้วก็การท่องเที่ยวที่เกาะเต่านะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ห้ามพลาดเด็ดขาดนั่นก็คือการดำน้ำตามไปดูความสวยงามของท้องทะเลที่เกาะเต่าและเกาะนางยวนพร้อมๆกันเลยค่ะ
หน่วยกู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาเกาะเต่านะครับมีภารกิจหลักคือ ช่วยผู้ประสบภัยดูแลนักท่องเที่ยวไม่ว่ามีภัยอะไร ทางน้ำทางบก ทาง เจ้าหน้าที่กู้ภัย ก็จะช่วยสนับสนุนทุกครั้งครับ
ครับอยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ไม่เคยมาและมาสัมผัส มาพักผ่อนแล้วก็มาดำน้ำดูปะการังแล้วก็ จะได้เป็นการพักผ่อนที่ พักผ่อนจริงๆก็คือการได้สัมผัสธรรมชาติที่แท้จริง
สถานที่ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวคือส่วนมากจะเป็นจุดเด่นก็คือเป็นเกาะนางยวน และก็จะเป็นชายหาดจะมีพื้นที่ชายหาดสีขาวละเอียดสะอาด ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติชาวไทยให้มาเที่ยวเกาะเต่าเป็นเกาะที่สวยงามที่สุดใน อันดับหนึ่งของเอเชีย
ทริปเจาะลึกจัดเต็มที่เกาะเต่าอำเภอเกาะพะงันนอกจากจะไม่น่ากลัวแล้วยังสวยงามและประทับใจมากจริงๆค่ะ ผู้คนก็ใจดี ครั้งนี้ต้องขอขอบพระคุณนายอำเภอเกาะพะงันท่านเกริกไกรสงธานี พี่ๆฝ่ายปกครองและพี่ๆอสที่ใส่ใจทุกมาตรการในการดูแลความสงบเรียบร้อย ดังนั้นนักท่องเที่ยวมั่นใจได้เลยว่ามาเกาะเต่าจะต้องมีความสุขและความประทับใจกลับไปแน่นอนค่ะ และตามคอนเซปต์ของเรา @amphoe The Journey จะพาคุณผู้ชมไปเยือนทั้ง 878 อำเภอทั่วประเทศ ครั้งหน้าจะพบกันที่อำเภอไหนต้องคอยติดตามกันด้วยนะคะ
อยู่ภาคไหนจะอยู่ไกลไม่ต้องกลัว เราอาสารักษาดินแดน ให้อุ่นใจว่าปลอดภัยทุกเขตแคว้นทั่ว Thailand ป้องกันให้เธอสบายใจ มีกำนันผู้ใหญ่บ้านให้พึ่งพา นายอำเภอท่านปลัดพร้อมทันที คอยต้อนรับแก้ปัญหาที่เธอมี นี่คือหัวใจของกรมการปกครองก็คนกันเองเหมือนป้าลุงจะนุ่งผ้าถุงหรือกางเกงมาหากัน ก็ตามสบายไม่ว่ากันถ้าเธอทุกข์ร้อนฉันนั้นพร้อมจะผ่อนคลายก็คนกันเองเหมือนคุ้นเคยถ้ามีปัญหาก็มาหากัน ไม่ต้องเกรงใจ ขอยืนยันถ้าเธอทุกข์ร้อนฉันนั้นพร้อมจะผ่อนคลาย